สมาชิกทุกท่านครับผมมวยหูเอคนรักมวยไทยนะครับนะวันนี้จะมาให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมนะครับพุทธศักราช 2562 นะครับนะ ก็ก่อนที่จะให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผมก็ฝากมวยหูผมไว้ด้วยนะครับมวยหูเอคนรักมวยไทยครับภาคสดติดขอบเวทีทุกช่องครับมีตัวตนจริงทำงานจริงนะครับเพียงเดือนละ500 บาทนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ครับ 062 528 4737 062 528 4737 ก็มีดีที่ในสายนะครับสมาชิกนะ เช็คได้นะครับบรรยากาศหน้าเสือตัวเงินนะครับนะ ก็เข้าไปพิสูจน์กันดูนะครับนะต้องไปชมต้องไปชิมนะครับนะพูดมากก็เหมือนโม้ครับสมาชิกก็เข้าไปสมัครกันได้นะครับนะที่เบอร์ 062 528 4737 นะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับก็จะมาทำให้การพัฒนาวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกFC ทางช่องทาง YouTube นะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับมาดูคู่ที่1นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับ ครั้งที่19นะครับสายดีนะครับแดงนี่เป็นมเหสวนศิษย์หนุ่มน้อยนะครับพบกับยางดำพุ่มพันม่วงนะครับนะ มวยคู่นี้ชกกันในพิกัด112 ปอนด์นะครับฟอร์มข้างหลังของมเหสวนก็มีชนะคะแนนวรพลไผ่ดงยิมที่ลุมพินีนะครับชนะคะแนนอัตชัยโรงเรียนกีฬาลำปางที่จังหวัดนนทบุรีวันนั้นคู่ขี้สูสีนะครับสมาชิกนะ ของหลังยางดำก็มีชนะน็อกยก4ประกายเพชรแกน JM โอเทลที่ลุมพินีแพ้น็อกยก3เพชรดำสิทธิ์กูไทยที่ช่อง7สีวันนั้นก็ไปต่อ5 2 3 1นะครับนะโดนหมัดล่วงลงไปกองเลย ส่วน มเหสวนเป็นมวยเข่าล้วนๆนะครับเดินปั้มรัดฟัดตีหัวจิตหัวใจบูสู้ดีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเดินเตะเดินต่อยนะครับนะเชิงไม่สนชนอย่างเดียวนะครับเดินปั้มรัดฟัดตีนะครับนะ ส่วนยางดำพุ่มพันม่วงเป็นมวยเข่าใน เป็นมวยเข่าเหนียวแน่นนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับ นอกได้ในดีวงนอกมีลูกดักเตะดักเสียบดักแทงวงในนี่มีลูกขวางหน้าค้ำแทง ปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกันนะครับพัฒนาฝีมือเป็นมวยฝีมือนะครับหลังๆนี่แต่เป็นมวยเข่าในอาชีพอยู่แล้วมีศอกสลับศอกเสริมนะครับสมาชิกนะ มวยคู่นี้นะครับนะก็ยังชอบไปที่ยางดำนะครับอาวุธหลากหลายกว่าครบเครื่องกว่านะครับต้นๆนี่ไปก่อนแน่นอนนะครับนะดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงขวางหน้าค้ำแทงเห็นตัวก่อนครับชอบไปที่ยางดำพุ่มพันม่วงนะครับสมาชิกนะมาดูคู่ที่2ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่19สายดีนะครับแดงเป็นเพชรดำติดคูไทยนะครับปะทะกับปราบปรามเล็กทีเด็ดโล่เงินนะครับนะ เพราะข้างหลังของเพชรดำนี่ก็มีชนะยก3ยางดำพุ่มพันม่วงที่ช่องเจ็ดสีแพ้น็อกยก5ไก่ชนสีพนมยิงที่จังหวัดนนทบุรี ส่วนพอข้างหลังก็ปราบปรามเล็กก็มีชนะคะแนนหยก ปอประสิทธิ์ที่จังหวัดอุบลชนะน็อกยก4เพชรนาเลืองสิทธินายกอนงที่จังหวัดอุบลหลังๆนี่ เด็กนี่เดินสายชกภูทรนะครับสมาชิกน่าสนเจ้าปราบปรามเล็กเพชรดำนี่เป็นมวยประเภทบูดุดันนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับกล้าแลกกล้าชนกล้าสวนนะครับอาวุธนี่หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับหนักแรงทุกลูกเลยครับสำหรับเจ้ายางดำนะครับสำหรับเจ้าเพชรดำนะครับสมาชิกขออภัย ส่วนเจ้าป่าปามเล็กเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับ บูดุดันนะครับ เดินปั้มรัดฟัดตีนะครับปลายแข็งแกร่งแข็งแรงรู้สึกว่าทีมงานผมนะครับอัดฉีดเด็กไป 10,000 บาทนะครับ ถ้าชนะนะครับ1กำปั้นนะครับนะแต่ผมก็ยังดูทีต่อทีโดนต่อโดนลูกหนักลูกแรงเนี่ยไอ้เพชรดำมันจะดีกว่าต้นๆนี่เห็นกลัวก่อนเลยครับนะต้นๆเข้าไปเกาะที่เพชรดำนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกคู่นี้นะผมดูสายต่ำทำงานนะครับ เพชรดำนี่เตะหนักต่อยแรงนะครับทีต่อทีโดนต่อโดนเพชรดำจะดีกว่าครับชอบไปที่เพชรดำศิษย์ครูไทยครับคู่นี้นะสมาชิกนะ มาดูคู่ที่สามครับแดงเป็นหงส์พรัญชัยนะครับหรือยอดบัวขาวนายยกเอท่าสลานะครับปะทะกับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามหรือเพชรมณีชอชาญเดชนะครับเพราะหลังของเจ้าหงก็มีชนะคะแนนเหลี่ยมประตักซินบีมวยไทยที่จังหวัดนนทบุรีชนะคะแนนยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ที่ลุมพินีส่วนฟอร์หลังของเพชรนิรันดร์ก็มีแพ้คะแนนป้อมเพชรสิทธิ์หนุ่มน้อยที่ ช่องเจ็ดสีแพ้คะแนนกิจเพชรรัตนาปานุที่ลุมพินี หงส์พรัญชัยนะครับสมาชิกนะเป็นมวยประเภทเข่าในเหนียวแน่นนะครับเดินปั้มรัดฟัดตีนะครับนะปลายแข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันนะครับมีศอกสลับนะครับส่วนเพชรนิรันดร์ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นนะครับปั้มรัดฟัดตีหัวจิตหัวใจบูสู้ดีนะครับนะแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกันนะครับกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยนี่ดูดีกว่า มวยคู่นี้นะครับผมดูยังดูไปที่กระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยนะครับหน้าเสือตัวเงินเบอร์มวยนะครับนะสู้ที่สูสีนะครับสำหรับหน้าเสือตัวเงินนะครับค่ายพรัญชัยกับ ดาบรันสารคามนะครับมวยคู่นี้นะผมก็ยังชี้ไปที่เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับนะ หลักเหลี่ยมมวย IQ มวยสมองมวยใช้ได้นะครับนะปั้มรัดฟัดตีเข่าในกระดูกกระเดี่ยว ดูดีกว่าครับชอบไปที่เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามรักพี่เสียดายน้องครับคู่นี้นะครับวัดกันที่ระยะ การยืนระยะนะครับ ปลายๆนี่ใครจะดีกว่ากันก็ชอบไปที่ เพชรนิรันดร์นะครับผมดูกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยดูดีกว่าเบอร์มวยดูดีกว่ามาดูคู่เอกนะครับ คู่นี้นะครับนะเป็นการล้างตานะครับระหว่างเพชรดำกับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับปะทะ กับเจ้ายอดอีทีปตททองทวี ฟอหลังเพชรดำก็มีชนะคะแนนยอดอีทีปตททองทวีที่ช่องเจ็ดสีชนะนอกยก2แก่นสวนสสิประภายิมที่ช่องเจ็ดสี ส่วนฟอหลังของยอดอีทีก็มีชนะคะแนนวายุน้อยเพชรเกียรติเพชรที่ลุมพินี ผู้ชกถูกไล่ลงยกสุดท้าย พบกับวายุน้อย ซุปเปอร์มวยที่ลุมพินี เพชรดำนี่เป็นมวยจังหวะเตะต่อยจัดจ้านนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับอาวุธนี่หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกนะครับวงในมีเข่าในเหนียวแน่นนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับทีต่อทีโดนต่อโดนหนักแรงกว่านะครับนะส่วนยอดอีทีเป็นมวยประเภทสูงยาวเข่าดีเป็นมวยเข่าล้วนๆนะครับเดินปั้มรัดฟัดตีนะครับกล้าแลกกล้าชนกล้าสวนปลายแข็งแกร่งแข็งแรงแต่เป็นมวยที่โคงเคงไปหน่อย โดนอาวุธของหนักของแรงไม่ค่อยได้มีอาการแสลงมี จิตใจย่นยุบไม่เห็นนะครับสมาชิกนะก็ มวยคู่นี้ก็ชอบไปที่เพชรดำวันนี้ชอบเป็นทีเด็ดเลย แต่ผมเช็คได้สมาชิกวันชกผมเช็คได้นะมวยคู่นี้นะครับชอบไปที่เพชรดำครับหลักหนักแรงกว่าครับอาวุธนี่เหมือนเดิมครับหนังเก่าม้วนเก่ามาใช้ครับโดนของหนักของแรงเจ้า ยอดไอทีก็แสลงหมัดนะครับชอบไปที่ เพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับตัวกันอีกรอบครับมวยชอบตัวที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ ยางดำพุ่นพันม่วงครับทำไมผมถึงชอบครับหลักเหลี่ยมมวย IQ มวยสมองมวยดีกว่าครับ มวยชอบตัวที่สองชอบไปที่เพชรดำสิทธิ์ครูไทยทำไมผมถึงชอบครับเตะหนักต่อยแรงรุนนับรุนนอกเช็คบินได้ตลอดเวลาครับ ทีต่อทีโดนต่อโดนดีกว่าครับมวยชอบตัวที่สามผมชอบไปที่ เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามผมดูกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยดูดีกว่าครับคู่ที่สี่ชอบไปที่เพชรดำหนังม้วนเก่าครับทีเด็ดครับเตะหนักต่อยแรงครับผมดูครับเหมือนเดิมครับสมาชิกนะท่านใครที่ดูเคยดูก็เหมือนเดิมครับเตะหนักต่อยแรงทนกันอีกรอบครับ ทีเด็ด2ตัวนะครับทีเด็ด2ตัวนะครับชอบไปที่ ยางดำพุ่มพันม่วงกับ เพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับฝากไว้ด้วยนะครับมวยหูเอคนรักมวยไทยนะสมาชิกนะภาคสดติดขอบเวทีทุกช่องครับมีตัวตนจริงทำงานจริงนะครับ เพียงเดือนละ500 บาทนะครับมีดีที่ในสายครับสมาชิกรีบสมัครกันมาเลยนะครับนะของดีของถูกแต่คุณภาพระดับ พรีเมียมเลยนะครับสมาชิกนะ ก็ต้องลองครับลองดูครับสมาชิกนะ มีดีที่ในสายครับ 0625284737 0625284737 กด ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดถูกใจ ให้ด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับสมาชิกนะก็ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ